สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้รีวิวนะคะ รถ ดีแม็ก สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นรุ่นแคป ตัวนี้ทำครบชุดเลย ก็จะมีคู่หน้า เบาะแคปฟองน้ำฉีด ปูพื้นแบบ เจ็ด ดี นะคะ เสริมใยดักฝุ่น แล้วก็ตัวข้างประตูด้วยนะคะ ตรงมือจับส่วนนี้ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มตัดสีครีมนะคะ รุ่นนี้จะออกหรูหราเลย เปลี่ยนรถเดิมๆให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูรายการแรกเลยคือคู่หน้า อันนี้คือชุดสวมนะคะ สวมทับคลุมเบาะเดิมไม่ลอกไม่เสีย ย้ำนะคะว่าไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้เนี่ยคุณถอดออกได้เลยนะคะ เบาะเดิมไม่เสีย แต่ว่างานเราคือเข้ารูปมากๆ นี่ได้ตะเข็บคู่นะคะ ดีไซน์มีส่วนเว้าส่วนโค้งตรงรุ่นนะคะ นี่ตัวนั่งก็แบบนี้เลย ส่วนรายการที่สองก็จะเป็นปูพื้นนะคะ เจ็ด ดี คำว่า เจ็ด ดี ก็คือเสริมชั้นบนนะคะ การเลอะกันฝุ่นชั้นล่างคุณก็ได้ถนอมไปด้วยนะคะ ยืดอายุการใช้งานได้อีก แล้วก็การเลอะได้ดีกว่า กันน้ำได้ดีกว่า ทำความสะอาดง่ายกว่านะคะ แค่ถอดหมุนๆ แล้วก็ถอดชั้นบนมาทำนะคะ ดูงานของ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ นี่มีมิติขึ้นมานะคะ ออกแบบสวยงามวัตถุดิบดีแน่นอนเป็นสินค้านำเข้านะคะตัวนี้ ส่วนรายการที่สามจะเป็นเบาะแคปนะคะ ฟองน้ำฉีดขึ้นรูป เป็นงานลิขสิทธิ์ของทางร้านเองไม่มีที่ไหนนะคะ ตัวนี้จะให้ฟองน้ำตัวใหม่ทั้งนั่งทั้งพิงเลย ถอดของเดิมใส่ของใหม่ไปแทนที่ ตัวฟองน้ำเนี้ยค่ะ สามารถใช้ได้เป็นสิบปีนะคะ ลูกค้าไม่ยุบนั่งนั่งคือนั่งสบาย เพราะว่ายื่นออกมาประมาณนี้ ตัวพิงก็คือมีเอียงๆนะคะ นั่งตรงนี้ปุ๊บรองรับกับใต้ขาคนนั่งนะคะ แล้วก็ไม่ยุบเพราะฟองน้ำแน่นมากจริงๆ เป็นงานฟองน้ำฉีดนะคะ เบรกก็คือไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหล แล้วก็สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้ด้วย เดี๋ยวจะให้น้องเปิดให้ดูว่าทำยังไงนะคะ กดตัวพิงไปก่อน แล้วก็ยกตัวนั่งขึ้นมาเป็นบานพับแบบนี้นะคะ สามารถเปิดหยิบเครื่องมือด้านใต้ได้ปกติเลย ส่วนเวลาปิดก็คือปิดกลับไปตามเดิมๆ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆ สะดวกสบายนั่งสบายที่สุดนะคะ ในรุ่นแคปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าเข้ามาดูเพจ Facebook ก็ได้ CARBRIGHT PRODUCTS ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลย เราจะมีลงรีวิวไว้หลายสีหลายลายหลายรุ่นนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมแล้วก็ดูผลงานกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ